บ่มีฮอยกบจักเม็ด มีแต่กบยาว โอ้ย กบตัวหนึ่งอยู่ มีกบตัวหนึ่งแล้วกบยาว นั่น โอ้ จักตัวแล้วนี่ ตัวเดียวนะบ่ หันเต้นแฮงซื่อบ่ โอ้ สองพี่น้อง สอง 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 ปาดโธ่ เอ้า ใส่ถิ่มไว้จังใด ใส่ถิ่มไว้จังใด พุ้นน่ะ สองตัวอีกต่างหาก โอ้โห คาดสิหมาน ผมลงไปวนหาอยู่ข้างในพุ้น น้ำลึกๆ นะครับ ผมคิดว่าน่าจะแม่นมันกบใหญ่พาลงไปในน้ำพี่น้อง สวัสดีครับ กองนัดหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง คันบ่ออกจากบ้านบ่จักด้านแดนไกล คันบ่ไปฮ่ำเฮียนแม่นบ่มีความฮู้ คันแม่นมีความฮู้เต็มพุงเพียงปาก สอนตัวเองบ่ได้ ไผสิย้องเจ้าว่าดี ผู้กองนัดเอ๋ย ผู้กองนัดเอ๋ย <laughs> นะครับ ไปพี่น้องนะครับ ยามมาเช้านะครับ บรรยากาศยามมาเช้านะครับ ช่วงนกช่วงกากำลังออกหาอยู่หากินพี่น้องนะครับ หากินนำทางรถไฟละมื้อนี้พี่น้องนะครับ ไปเบิ่งกันยังสิเป็นจังไดครับพี่น้อง ช่วงน้ำขอนนะครับ ข้าวออกฮวง ข้าวเริ่มเหลืองกล้วยพี่น้อง มันมีหม่องสิใส่ น้ำก็เริ่มแห้งเริ่มขอนแล้ว โอ้ ปูใหญ่ไหม โอ้ย โอ้ มีตัวนี้ไหม โอ้ มีหนึ่งตัวอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ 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 มาแล้วหนึ่งตัว ตัวแรกเลยพี่น้อง โอ้ย ฝั่งตรงข้ามกันพี่น้อง ได้ปลาเข็งน้อย ปล่อยน้ำซะที่หมอวัน ปล่อยน้ำออกจากไฮ่นา โอ้ มีฮอยบ่ล่ะนี่แม่ บ่มีฮอยกบจักเม็ด มีแต่กบยาว โอ้ย กบตัวหนึ่งอยู่ มีกบตัวหนึ่งแล้วกบยาว หนึ่งตัวพร้อมกบยาว ถืกหลังละโตละโตไปยังซี่ใครดอก หลังที่สาม ว่ามันลงสาสนอกช่วงนี้เนี่ย กบยาวอีกแล้ว โอ้ มันก็บ่เข้าแล้วกบ คันสิมีกบยาวมาก่อนน่ะ เอา เจ้าดำ สี่หลังเขาจะได้สองตัวพี่น้อง โอ้ย สิเอากินแต่ป่นนี่บ่เนาะเฮาเนาะ สิบ่กินต้มเด้อบ่เนาะ เอา แถวนี้นะครับ มีคนใส่ก่อนเฮา เฮาเลยมาขอใส่ บ่แม่นขอดอก ตอนใส่เพิ่นบ่เห็น เฮาเลยมาใส่แซมกับเพิ่นนำหมู่นี้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมายามแล้วเหรอวะ เห็นฮอยรถ เห็นฮอยรถเหรอ นั่น มีเสียงเต้นแล้วหนึ่งแต้มบรรจุ หนึ่งแต้มพี่น้อง หนึ่งแต้ม ล้างแฮงบ่ได้ ย่านมันไปคือเที่ยวก่อน มีมือเดียว เอา เพิ่นม้วนเนี่ยมายามเลยพี่น้อง ของเพิ่น ของชาวบ้านเนี่ย ของชาวบ้านพี่น้องเนี่ย แต่จะเป็นของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เป็นกลางมาน่ะ เฮ้ย แม่นบ่รู้ ผมบ่รู้กัน แต่ว่าเราขี่รถลงมา หมานไผหมานมัน หากินไผหากินมัน นั่น นั่น โอ้ จักตัวแล้วนี่ ตัวเดียวนะบ่ หันเต้นแฮงซื่อบ่ โอ้ สองพี่น้อง สอง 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 ปาดโธ่ สอง ในสระนี่อะ เฮ็ดแฮงบ่ได้พี่น้อง เที่ยวก่อนเฮ็ดแฮงนี่แหละ ไปอาลาด เอา สองตัว สองแต้ม มันหันหนึ่ง หก ได้ห้า ตาโน่นๆ ว่ามันสิบ่ปานใด สองตัวมีตัวใหญ่นะครับ พี่น้อง ผลไม้อีสานน่ะ เห็นบ่ครับ นี่ผลไม้อีสาน ผู้ใดเคยกิน สมัยที่กินมาแซ่บคักแท้ หาต้นใดหวานๆ หูดเอา หูดเอาโลด ซุมื้อนี้เนาะ อยากมากินมันหลาย เด็กน้อยฮอดแต่บ่กินหมากอันเล็บแมว ปีนี้มันก็พอได้อยู่กบก็ได้พอได้อยู่ได้กิน นี่ละปีได้ฝนดีพี่น้อง อันนี้ใส่ทิ้งไว้ซื่อๆดอก คำๆมาหวาน เอาใส่ทิมไว้จังได ใส่ทิมไว้จังไดพูดอะสองตัวอีกต่างหากโอ้โห ขาดสิหมัน นะครับเห็นน้ำไหลหน่อยๆผมใส่ทิมไว้ซื่อๆที่ได้ไหนที่ได้ไหนสองตัวผมพี่น้อง ห้อยห้อยห้อย ว่ามันเฮ็ดเหรียญโมเมนตัวนี้ไหม หลังนี่ไหม สองตัว พูดอะสระอูงูงู กบเงา <coughs> มันมีกบสวนนเนี่ย ข้างหลังเลยพี่น้องแปดหลังเราบอกเขาได้โอ้นั่นน่ะ ยามมาเนี่ย คนลี คนลีมิซีลี มาดินขวกๆก็ยัง โน้นๆเลย โอ้ย ว่ามันคนลีว่ามันจีขอนมันน้ำมูนี่ ใส่ใกล้ๆกันนี่พี่น้องมันคำตอนผมมาน่ะ คำจนโมเห็นหุง นี่ก็มิจีรี บดินบุกขวกบุกขากเลยโอ้มิดจังได หนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้วก็มีงูกบยาวตัวหนึ่ง เอาไปนี่ก่อน ไม่สาบัน เอา กิ้งลงน้ำบ่พี่น้อง ผมใส่ไว้นี่ไหม มันกิ้งลงน้ำเลยบ่ นี่ผมใส่ไว้นี่ไหม นี่ไหม เอา มันถือกบใหญ่กิ้งลงน้ำบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตหาในน้ำก่อน บ่เห็นเลยไหมพี่น้อง คันว่าห้อยคนลงกะบ่น่าจะแม่นเพราะว่าผมบ่มีห้อยรองเท้าลงบ่มีห้อยตีนห้อยหยัง ผมลงไปวนหาอยู่ข้างในพุ่น น้ำลึกๆนะครับผมคิดว่าน่าจะแม่นมันกบใหญ่พาลงไปในน้ำพี่น้อง โอ้ พู้นน่ะ เลิกก็ที่น้ำนะครับ น้ำเลิกๆ เนี่ย ผมลงไปว่างั้นนะ ฟังมันจากสันจักหน่อย จักสิฮอด จักสิไปฮอดไสล่ะ แต่ผมว่าน่าจะแม่นกบใหญ่ กบใหญ่แท้ๆ ล่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ผมนำลงไปหา บักใหญ่เลยแท้ละ จั่งสิพามันไปได้ เสียดาย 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 เสียดายครับพี่น้องเอ้ย จักมันตุ้มไผเท่านั้นล่ะตอนเนี้ยนะครับ จักเป็นตุ้มเจ้าของหรือมันตุ้มช่างเป๋เสียบมือดำ เพราะว่าเดี๋ยวยืมตุ้มเสียบมือดำมาห้าหลัง <coughs> อึ๊บ บ่ได้จักเทื่อหม่องนี้ โอ้ย บ่ได้จังใด นี่ดี มาอยู่หลังหนึ่งนี่ดี นี่ดี นี่ดี หนึ่งแต้ม เหมือนพรานนรินทร์ขี่รถไกลอยู่ เอิ้นใส่อยู่ เพิ่นก็ไปยามตุ้มคือกัน นี่แม่พี่น้อง หลังนี่บ่ได้จักเทื่อเนี่ย เบิ่งอีกนะ หลังนี่ เที่ยวนี้ได้บ่เนี่ย โอ้ย บ่ได้อีกคือเก่า บ่มีกบซะบ่หนองนี่ บ่มีกบ เอาหลังสุดท้ายพี่น้อง มาใส่ไว้ หม่องไอ้เขาเจ้าฉีดหญ้าจนว่าแดงจึ่งขึ่ง ข้างป่าอ้อยนี่แหละ หลังสุดท้าย บ่มีหม่องใส่เลย มาถิ่มไว้ป่าอ้อย โอ้ย มิดซีรีเลย บ่เต้น บ่ควัก บ่คากเลย ว่ามันข้างป่าอ้อย ว่ามันสิมี ก็บ่มีคือเก่า ว่ามันสิออกมาจากป่าอ้อยลงหนอง คือเก่า ไปเบิ่งพี่น้องได้จักตัว รวมกันอยู่บ้านครับ นี่แหละพี่น้องผลงานมื้อนี้นะครับ กบมันตัวบ่ค่อยใหญ่ บ่มีบักกบเฒ่าๆ คือจั่งอยู่ทางท่งพี่น้อง นี่กบทางโคกครับ นี่กบนาโคกเป็นจั่งซี้ล่ะ ส่วนมากจะเป็นกบน้อย กบใหม่ บ่แม่นกบน้อยพี่น้อง แต่ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ ส่วนปลาเข็งนี่เหลือหลาย เดี๋ยวคันมีเวลานี่สิไปใส่นะครับ มาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนี่คือเก่านั่นแหละพี่น้อง